ประโยชน์ของสับปะรดและข้อควรระวังในการกินสับปะรด สวัสดีค่ะ พบกับจ๋าในช่อง Chanapa Channel ค่ะ วันนี้นะคะจ๋าก็จะมาพูดถึงเรื่องประโยชน์ของสับปะรดและข้อควรระวังนะคะในการรับประทานหรือการกินสับปะรดค่ะ ก่อนที่จะไปฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สับปะรดถือเป็นผลไม้ชื่อดังค่ะ คุณประโยชน์เยอะแยะมากมาย ด้วยสีสันสดใสและภายในสับปะรดนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า วิตามิน บี หก และแร่ธาตุอย่างเช่น กรดโฟลิก ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมงกานีเซียม ธาตุแมงกานีส ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก และธาตุสังกะสีเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเอนไซม์บอมิเลนนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมายด้วยนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะจ๋าเลยมารวบรวมประโยชน์ของสับปะรดค่ะ ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน จะมีอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ ประโยชน์ของสับปะรดค่ะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย อุดมไปด้วยวิตามินซี ทำให้ร่างกายติดเชื้อยาก ต่อสู้กับโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ช่วยดูแลสุขภาพภายในช่องปากให้แข็งแรง ลดอัตราเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็ง มีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะเข้ามาทำลายเซลล์ในร่างกาย มีวิตามินซีสูงช่วยบรรเทาและรักษาอาการโรคหวัด ช่วยขับเสมหะในลำคอได้ มีเอนไซม์ธรรมชาติที่ย่อยอาหาร ลดอาการจุกเสียดแน่นท้องได้ด้วยค่ะ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด ป้องกันการเกิดโรคอัมพาต ต่อมาค่ะ เอนไซม์บอมิเลนที่มีอยู่ในสับปะรดจะไปช่วยลดอาการเกาะกันเป็นลิ่มเลือดของเกล็ดเลือด และยังมีส่วนช่วยสมานแผลลดอาการอักเสบของกระเพาะอาหารและลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นสับปะรดยังช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้น เพราะสับปะรดมีคุณสมบัติเป็นยาระบายอ่อนๆค่ะ ใยอาหารในสับปะรดมีสรรพคุณช่วยในการลดน้ำหนัก และยังทำให้รู้สึกอิ่มเร็ว สับปะรดยังช่วยยับยั้งการอักเสบลดอาการปวดข้อข้ออักเสบได้ด้วยค่ะ ช่วยในการขับปัสสาวะรักษาโรคนิ่วได้ค่ะ ช่วยลดอาการอักเสบหลังจากการออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬา หรือทำงานหนักได้ เป็นยาบำรุงกำลังจากธรรมชาติสำหรับผู้ชายได้ดีค่ะ ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน ขับประจำเดือนสำหรับผู้หญิงได้ดีเช่นกันค่ะ ป้องกันอาการเหน็บชา อาการเหนื่อยง่าย ช่วยทำให้ระบบประสาทและเม็ดเลือดทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้สับปะรดยังช่วยเสริมสร้างกระดูกและเนื้อเยื่อทำให้กระดูกและฟันแข็งแรงค่ะ สุดท้ายสับปะรดช่วยบรรเทาอาการร้อนและกระสับกระส่ายกระหายน้ำได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ยังไงกันบ้างคะ ประโยชน์ของสับปะรดมีค่อนข้างมากมายหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ ต่อมาเรามาฟังข้อควรระวังในการกินสับปะรดค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทานสับปะรดดิบนะคะ เพราะอาจทำให้แท้งได้ เนื่องจากสับปะรดนะคะที่เป็นผลดิบ สรรพคุณเขาจะช่วยขับประจำเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ควรทานผลที่ดิบๆหามๆนะคะ ข้อที่สองค่ะ สับปะรดมีความเป็นกรดและมีเอนไซม์บรอมิเลนสูง ไม่ควรรับประทานตอนท้องว่างนะคะ ต่อมาข้อที่สามค่ะ การรับประทานสับปะรดหรือการกินสับปะรดในปริมาณมากนะคะ อาจทำให้เกิดการระคายเคืองภายในปาก ริมฝีปากและลิ้นได้ค่ะ และสุดท้ายข้อที่สี่ ไม่ควรกินสับปะรดในปริมาณมากๆจนเกินไปนะคะ เพราะในสับปะรดมีน้ำตาลสูงเช่นกันค่ะ ค่ะ ผักผลไม้ทุกชนิดล้วนมีประโยชน์และโทษในตัวของมันเองนะคะ อย่างไรก็ตามควรรับประทานหรือกินให้เหมาะสมตามปริมาณในแต่ละวันที่ร่างกายรับได้นะคะ แต่อย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ